The King of Road ฉายานี้ของรถคันนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ และนี่ก็คือ The King of Road นั่นเองนะครับ Land Rover Discovery สองจุดสอง ปี สองพันสิบหก ตอนเปิดตัวเคยขายเกือบ ห้า ล้านวันนี้นะครับ ประหยัดได้ถึง สาม ล้านบาทเลยนะ คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก สภาพด้านหน้าสวยมาก ๆ เลยครับ Discovery คันนี้นะครับ สภาพสวยใหม่นะครับ เพราะเจ้าของเดิมมีการทำ glass coating นะครับ เคลือบเซรามิก สาม ชั้นมาด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นสีดำที่สวยฉ่ำเลยนะ ไฟหน้าของเขานะครับ เป็นแบบ Projector Lens แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light และก็ไฟตัดหมอกนะครับ มีการตกแต่งด้วย Metallic แบบนี้นะ สวย ๆ เลยนะครับ แล้วก็ดูหรูหราน่าใช้งานครับ ภายในของเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลอ่อนๆ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ แต่ว่าวัสดุต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบนะครับ เรียกได้ว่าเบาะหนังนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แอร์ปรับอากาศออโต้นะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็สมบูรณ์มากๆด้วยนะครับ ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับ สนใจรถคันนี้ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะครับรับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถของ วันทูออโต้ทุกคันนะครับเป็นรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเรามี warranty ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนนะครับก็เป็นลูกค้าของ วันทูออโต้ได้เพราะ วันทูออโต้ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ